ครับวันนี้เราจะเดินทางไป อำเภอจักราชโคราชนะฮะ
ร่วงตรงไหนวะ เดี๋ยว
ไป
หาเข็มกัดก่อน
ร่วม งานบุญ หา
เข็มกัดมันร่วงตรงไหนวะ
ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วของ พี่สาวคนหนึ่งพี่น้อยซึ่งเป็นพี่สาวรักของเรา ตอนที่ผมไปรับราชการที่อำเภอจักราชโคราช ตั้งแต่ปี สี่สิบเอ็ด ถึงปี สี่สิบเก้า ก็ได้พี่สาวคนนี้คอยดูแล วันนี้เราจะไปช่วยไปร่วมงานบุญ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วของคุณพี่น้อยนะครับเดี๋ยวเจอกันที่จักราช ครับ แวะซื้ออาหาร ที่ปั๊ม พี ที นะครับ รู้สึกว่า มินิมาร์ท จะลงของเยอะเลยเตรียมรับสงกรานต์นี่นี่ครับ ภรรยาลงไปซื้อของ อามุลีน อ่ามาถึง เขาเรียกว่าปากช่องแล้ว คุณยายลงไปซื้อของเสบียง ซื้อของเสร็จเราก็จะมุ่งหน้าไปอำเภอจักราชที่โคราชเลย นานแล้วหลายปีแล้วที่เราไม่ได้ไป เที่ยวที่อำเภอจักราชซึ่งเป็น ที่ทำงานเก่าของคุณตา ไปทำงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ย้ายออกพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับจะไปเที่ยวดูบรรยากาศเก่าๆที่อำเภอจักราช คุณยายมาแล้วคุณยายซื้ออะไรมากินบ้าง
ไม่มีที่กดเอ ที เอ็ม อ่ะ
ชื่อหนูมาให้หนู
ยายซื้อขนมมาให้หนูชื่อมาเยอะแยะเลย แล้วเงินก็เกินกำหนดเลย เดี๋ยวต้องให้ตาไปเติมน้ำมันอีกร้อยนึง
ครับตอนนี้เรามาถึงตัวเมือง นครราชสีมาแล้วนะฮะ ไม่ได้เข้าตัวเมืองมาเกือบยี่สิบปีแล้ว มุ่งหน้าอำเภอจักราชโคราช นี่คือตัวเมืองโคราช ครับมาถึงตัวเมืองโคราชแล้วนะครับ สี่โมงยี่สิบมุ่งหน้าอำเภอจักราช โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่จักราช ครับเข้าเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้ว หรือที่เขาเรียกว่าท่าช้าง
ตำบลท่าช้าง
หรือตำบลท่าช้างก่อนถึงอำเภอจักราชประมาณ ยี่สิบโลถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา เส้นทางวิ่งสบายๆ ครับตอนนี้เรามาจอดปั๊มปตท.ก่อนถึงอำเภอจักราชประมาณสิบกิโลนะครับ เดี๋ยวนี้เจริญมาก จนถึงอำเภอจักราชแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแวะ ตลาดรถไฟ เย็นตอนเย็นๆ ตลาดข้างสถานีรถไฟตอนเย็นๆนะ แวะปั๊มปตท.ภรรยาเข้าห้องน้ำ หลานสาวหลับอยู่หลังรถ เหลืออีกประมาณสิบกิโล จะถึงอำเภอจักราชแล้ว เราจะไปแวะตลาดข้างสถานีรถไฟตอนเย็นๆนะฮะ ดูซิว่า ยี่สิบ ปีผ่านมา ความเจริญความเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไง กับเมื่อ ยี่สิบแปด เอ่อ แก้ไขเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่เรามารับราชการที่ จักราช คุณนายมาแล้ว คุณนายเข้าห้องน้ำ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่า
ถึงแล้วครับ ตลาดรถไฟอำเภอจักราชเจอ น้องๆพี่ๆ เดี๋ยวขอคุยกับน้องๆพี่ๆก่อนนะครับ
คิดถึงอยู่
เจอพี่น้อง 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 ให้พ่อให้แม่เหนื่อยแทบตาย <laughs> เดือนละหมื่น
ธรรมดา จ้า
ร้านนี้ยี่สิบปีละ ยี่สิบปีละ ร้านลูกชิ้นเจ๊แอ๋ว ยี่สิบปีละ ตำน้องๆ ร้านส้มตำ สถานีรถไฟ สถานีรถไฟดั้งเดิม มาแวะตลาดนัดข้างอำเภอจักราช ครับ บ้านพี่สาวรักกัน บ้านหนองบัวคำ อำเภอ จักราช เดี๋ยวเราจะต้องแวะเข้าไปพักผ่อนก่อนแล้วออกมาใหม่ แล้วนะครับ บ้านหนองบัวคำ อำเภอจักราช เป็นบ้านพี่สาวที่รักกันที่นับถือกัน นะฮะ พรุ่งนี้ก็จะมีงานทำบุญหาปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว นะฮะ ไม่ได้มาเกือบยี่สิบปีแล้ว แล้วครับ บ้านพี่สาวรัก บ้านพี่น้อย ทำบ้านใหม่ โอ้ย น่าอยู่จังเลย ทำบ้านใหม่ ถ่ายวิดีโอให้ดูทำบ้านใหม่ น่าอยู่จัง เอ้ย ไก่ด้วย เลี้ยงไก่ด้วย ลงสีส่วนตัวด้วย ลงสีเล็กๆ
โอ้ยมีพี่น้องมานี่ ยังยังอยู่แบบแต่มาหากันดีแล้ว
ยี่สิบปีแล้ว
อ่ะใส่ใส่รองเท้าไปดูคุณตาสวัสดี
บรรยากาศบ้านสวนของบ้านพี่สาวรักกัน
คนตัวดีเว้ย คนตัวดีค่ะ
สองเท่าอันนี้มันยังไม่แล้ว
อยู่ติด ท้องไร่ท้องนาบรรยากาศบ้านๆ
เป็นไรไปแค่นี้ก็ ยอดแล้ว
สีอะสีร้อย
เอาเนี่ยงานอะไร
มันมันจะทำบุญรถบ้านยังไม่บอกให้เกิดทำบุญบ้านเฉยๆ
อ๋อ
มันยังไม่ทำสักทีเรื่อง
ของ พี่ชายพี่ชายแฟนพี่สาว เป็นบ้านสวนเป็นบ้านสวน โอเค สาวน้องสาวคุยกัน สวนต้นกล้วยด้วย ต้นกล้วย ติดท้องนา ตูเข้าบ้าน ดอกไม้หน้าบ้าน